ตาเอ๋สวัสดีด้วยนะคุณผู้ชมค่ำคืนนี้นิยงขอนำเหนอคู่บอลน่าดูอย่างฟูแล่มกับวูลฟ์แฮมป์ตันนะ มาที่เจ้าบ้านกันก่อนเลยฟูแล่มวันนี้ได้ผันตัวมาเป็นเจ้าบ้านก็อย่าเพิ่งอุ่นใจไปเชียวล่ะก็อย่าลืมนะว่าทางทีมเยือนวูลฟ์แฮมป์ตันเขามีดีและก็จัดจ้านในทุกย่านอยู่แล้ววันนี้ได้ออกมาเฉิดฉายนอกบ้านโดยแถมมาเทียบฟอร์มกันจริงๆเนี่ยนะเจ้าบ้านฟูแล่มไม่ได้มีอะไรให้ต้องกลัวเลยล่ะดูแลในงานนี้เจ้าบ้านน่าจะเละคาที่มาที่ทีมเยือนอย่างวูลฟ์แฮมป์ตันกันบ้างนะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าผลงานที่ผ่านมาจะไม่ได้หวือหวาและเข้าตาโยงมากนะแต่เรื่องฟอร์มและ skill ของตัวนักเตะก็ต้องยอมรับว่าทางทีมเยือนวูลฟ์แฮมป์ตันเขามีของที่ดีกว่านะฉะนั้นเกมนี้ยงว่าเลือกเชียร์วูลฟ์แฮมป์ตันน่าจะดีกว่านะ เกมนี้เนี่ยยงว่าวูลฟ์แฮมป์ตันซัดกระจาย เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปคลิปกันนะครับทุกคน วันนี้ยงมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกนั่นก็คือกิจกรรมทายผลแพ้ชนะ และผลสกอร์ระหว่างคู่นี้เลย ใครทายถูกนี่ก็รับรางวัลกันไปเลย 888 บาทยงจัดให้ มาร่วมสนุกทายผลกับยงกันเยอะๆนะ สนใจนี่ก็ add มาได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลย ยงแนบไว้ให้แล้วทุกคน สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ @mm88sa นะทุกคน มีแอดข้างหน้าด้วยนะอย่าลืมใส่ เดี๋ยวจะมีแอดมินสาวสวยและก็หนุ่มหล่อนี่เขาคอยดูแลทุกท่านนะ แอดไปเลย ก็ขออภัยไว้ณ channel YouTube แห่งนี้ด้วยนะถ้าหากว่าคำพูดและวาจาของโยง นั้นได้ไปจาบจ้วงล่วงละเมิดต่อความรู้สึกของทุกๆท่าน และก่อนจะปิดคลิปไปนี่โยงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้โยงด้วยเถิด